นะคะ เพลงสงวนลิขสิทธิ์เขาเขาบ่ให้นนทิยาลงนะคะนนทิยาก็เลยบ่ได้ลง แต่ว่าลุงเฮงเอาคลิปนี้ไปเปิดมโหรีใส่ลุงเฮงก็เลยไปไปลงได้โค้งสุดท้ายของเก้เดือนสามารถย้อนหลังไปเบิ้งได้เด้อค่ะเด้ออยู่ช่องเฮงรุ่งเรืองห้าเก้านะคะ เลขเขาถ้าคนซื้อเป็นเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะนะคะโค้งสุดท้ายของเก้เดือนนะคะเมื่อนั้นมาตามแต่ว่านนทิยาบ่ได้ลงเสียดายมากๆนะคะ นะคะ ก็เลยมาสอบถามว่าเก้เดือนได้บ่นะคะ ถามก่อน <laughs> ยับก่อน เก้ เอื้อยเอื้อยได้หลายปันได
งวดนี้บ่
บ่แมนว่างหันเอื้อยได้หลายปันได
ได้ร้อยหนึ่ง
โอ้ยดีใจน้ำเด้อไปมาเพื่อนเจ้าก็สิแล้วอีหลีเนาะ
สิแล้วอยู่ตัว พอได้ได้ร้อยหนึ่งพอดีเลยใส่ซองทำบุญบ้านพอดีเลย
เอ่อคลิปนี้อาจจะ คลิปนี้อาจจะลุงเฮงอาจจะโดดไปลงน้ำ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถือกับอัน เอฟ ซี ลุงเฮงนะคะเพื่อเพิ่นเอาคลิปนี้ไปลง
อืมดีใจน้ำกันผู้ใดถือน้ำกระได
อันงวดนี้เอ็นเอื้อยสิแบ่งปันเพิ่นน้ำบ่นี่
อ๋องวดนี้บ่ งวดนี้ก็มาแล้วล่ะเพิ่นให้มาแล้ว
บ่
เออ
คือได้ยินข่าวว่าอันมือบ้านเอื้อยขึ้นบ้านใหม่บ่
แมน
โอ้ยเราบ่เอิ้นน้องเอิ้นนุ่งมานำเนี่ยเนาะมาถ่ายทำลงคลิปนั่นเนาะโอ้ยให้เพิ่นมาแสดงความยินดีกับเจ้เดือนว่าขึ้นบ้านใหม่หยัง
เนาะ เออ เออขึ้นบ้านใหม่ไหม
หมู่บ้านก็บ่เอิ้นเนาะ
ทำบุญบ้านทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้านเมื่อวานนี่
เลี้ยงบ้าน
บ้านหลังที่ว่าถือเลขกันได้เฮือนนี่โอ้ย
เออ ทำบุญบ้านเมื่อวานนี่
ก็บ่เอิ้น คือได้ยินว่าคุณยายแม่ของเจ้เดือนนั่น เห็นเฮือนออกแสงบ่
เพิ่นวางสั้นล่ะเพิ่นนอนเมื่อคืนนี่เฮ็ดบุญบ้านแล้วก็พากันนั่งเว้ากันโอ้มีแห้งแล้วเฮาเฮ็ดบุญบ้านเทวดาก็ได้กินคนก็ได้กิน
ค่ะ ค่ะ
ผีก็ได้กินเฮ็ดบุญแล้วสบายใจทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่เว้ากันนอนเว้ากันนะนะ
อืมเพิ่นไปเห็นเฮียนออกแสงยามใดบ่
เออ เออเพิ่นก็สินอนฝันตัว
อื
นอนไปนอนมาเพิ่นก็สิเห็นตัวตะหูคือกัน
ม อันนี้บ้านเลขที่บ่เอ่ย
บ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่
โอ้ยข่อยข่อยเขียนลง YouTube นี่เด้อ
เออ
หาเฮียนนั่น ให้โชคเนาะ
แมน
เลขงาม
เลขงามหนึ่งแปดสี่ อืม
หนึ่งแปดสี่
เออ
ออกแสงเป็นงวดนี้ได้เนาะ
มา อืม
เอ้ยเอ้ยขึ้นบ้านใหม่วันที่สองบ่
วันที่สอง
อ๋อ
วันที่สองขึ้นบ้านใหม่วันที่สอง บ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่
อืม บ้าน
อืม
แต่ละสิ่งก็ปิดมือ เออ
เมื่อใดเมื่อใดพี่เดือนสิไปเอาประตูบ้านมาใส่
แลนไปนี่ตรงไปเลย
ยังบ้านได้ไปเอาดอกอันถือเลขว่าหันกับทำบุญบ้านแม่นางพอดี
โอ้รออีกรอที่อีกถึงวันนี้บ่เอ้ย
เอองวดนี้พุ่นละ
นี่นี่ข้างนอก
งวดนี้พุ่นละจังสิเอาประตูบ้านมาใส่
แลนไปนี่ไป
งวดว่าหันก็ทำบุญบ้านก็จังวะ
เลี้ยงพระเลี้ยงคนบ่เอ้ย
เลี้ยงผ้าเลี้ยงคนเลี้ยงหมดเลยดีดีใจอยู่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเพิ่นมาเพิ่นก็ได้กินอิ่มกิน
มีเพิ่นให้มาไปเลขวิ่งเลขแล่นเขาเจ้าคือมัก
เลขวิ่งบ่
จ้า
งวดนี้เพิ่นให้ซี
ขี้ลางบ่
แมนซีลาง
ผู้ใดมักวิ่งคือซีลาง
อืม เพิ่นให้ซีมาแล้วมันตรงกับบ้านเลขที่พี่เด้
บ่
เออเพิ่นให้ซีมา
สี่ล่างตัวเดียว
ตัวเดียววิ่งสี่
ฟังเด้อพี่น้องเด้อ สี่ลางตัวเดียวอันเพิ่นบ่จับคู่ให้นำบ่เอ่ย
จับคู่ก็สิมีสี่หนึ่งสี่สอง
คุณจะไปแล้ว
แมนสี่หนึ่งสี่สองพอดีกับอันขอยว่าสี่หนึ่งสี่สองกับสี่แปดแค่นี้แหละเพิ่นว่าบ่เลขบ่หลายตัว
สี่หนึ่งมันก็ตรงกับเลขบ้านเลย
สี่หนึ่งสี่สอง
ก็โลกเลขบ้านก็แจ้งว่าเพิ่นบอกข่อยเลขบ้านอืมเพิ่นมาบอกข่อยกับ
สี่หนึ่งแล้วก็สี่แปดนั่นมันก็ตรงกัน
เพิ่นให้สี่หนึ่งสี่สองกับสี่แปดเอามันอยู่ใน
เออ มันตรงกันยังวะ
นี่ในเลขบ้านนี่แหละ
เพิ่นให้เลขมามันตรงกันกับบ้านเลขที่พี่แมรี่
เออ
เออบัดนี้ข้างบน
วันนี้เพิ่นเน้นตัวใดเอ่ยสี่หนึ่งสี่สอง
เพิ่นเพิ่นวิ่งสี่สองเพิ่นเน้นสี่เลยก็เอาสองใส่เพิ่นวางสี่ข่อยก็เลย
เพิ่นเพิ่นเน้นสี่สอง
เออเน้นสี่สองแต่ว่าพี่ก็เลยว่าบ้านเลขที่พี่สี่หนึ่งพี่ก็เลยซื้อขึ้นซื้อลง
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
เออ
อืม
เอาเขาก็กลับเอาแล้วเนาะเห็นที่เพิ่นให้มา
หนึ่งแปดสี่
มันก็กลับเอาตัวเนาะ
อืม
เออหนึ่งแปดสี่
เพิ่นให้วิ่งสี่ลาง นี่ก็เด้อเลขของเกเดือนเลขบ้านเพิ่นเพิ่นขึ้นบ้านใหม่วันที่สองนะคะ บ้านเลขที่หนึ่ง แปดสี่ คุณยายหน่อยว่าเพิ่นว่าบ้านบ้านออกแสงนะคะก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะให้โชคให้ลาภบ่แต่ว่าเลขวิ่งลางอย่างเดียวเกเดือนว่าเพิ่นให้สี่ลางมานะคะสี่ลางเพิ่นจับผู้ให้มีสี่หนึ่งสี่สองสี่แปด เน้นที่สี่สองนะคะ นะคะเกเดือนเพิ่นก็ว่าดีใจนำ เอฟ ซี นะคะงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกเอาลงไปออกซื้อออกช่องบางคนกับมั่นใจบางคนกับบ่มั่นใจเพราะว่าบ่บ่บ่เคยเอาเกเดือนลงจักเที่ยนะคะ นะคะงวดนี้เพิ่นให้มาแบบนี้ โค้งสุดท้ายนนทิยาก็บ่ได้เอาไปลงนะคะเพิ่นให้เจ็ดหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งตรงๆเลยนะคะ ต่อไปมาบ้านหลังนี้ก็สิแล้วย้อนเงินเลขเนาะ
ก็ไม่แย่สิวางสิไม่ได้เห็นนอนทุกคืนบ่เป็นนอนเมื่อคืนนี้มื่นตาสิบ่ได้กับ
เอาก็สิแม่นบุญตัวแล้วเนาะ
ไฟออกแสงมันเป็นเพิ่นเอาพระพุทธรูปขึ้นใหม่
เมืองยายน้อยยายน้อยนี่เป็นคุณยายน้อยนี่เป็นแม่เก้เดือนแม่พี่เดือนเด้อค่ะเด้อออกแสงจังไดยายบอกให้หลานฟัง
ออกแสงเบิ่งอันซ่านไฟอันหมอลำเฮานั่น
จ้าจ้า
แสงกระพริบ อืม
ไฟกระพริบ
กระพริบไปกระพริบมา อืม บัดนี้เลี้ยวหาเลี้ยวเบิ่งมันก็ออกแสงใส่ซุมื้อก็เปิดไฟนอนตลอดก็บ่มีบัดมื้อคืนนี่มีหยังก็สิว่า
อืม
เลยลุกขึ้นมายืนเบิ่งเอาคันว่าไฟสะท้อนหมอลำเฮานั่น
จ้าจ้า
แสงกระพริบ อืม
ไฟกระพริบ
กระพริบไปกระพริบมา อืม บัดนี้เลี้ยวหาเลี้ยวเบิ่งมันก็ออกแสงใส่ซุมื้อก็เปิดไฟนอนตลอดก็บ่มีบัดมื้อคืนนี่มีหยังก็สิว่า
อืม
เลยลุกขึ้นมายืนเบิ่งเอาคันว่าไฟสะท้อนมันคือบ่สะท้อนมานั่งลงบ่ได้ฟันนี่นั่งเบิ่งจังซี่นี่
บ่
เออมันสิวนมันฝานี่วนไปวนมาน้ำฝานี่
บนอยู่น้ำขังเฮียน
เออวนอยู่น้ำฝานี่
บ่แม่นไฟพญานาคสิยาย
จักอันแต่ว่ารูปพระนั่นเขาเฮ็ดให้ห้านพระหมู่บ้านเนี่ยเขาเฮ็ดเดี๋ยวไปเอาพระขึ้นอวยหนามาทางจังดอก
อื ม
อืมเห็นยังอืม
เอายังไง
เออ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เปิดปกติ
พ่อแม่นเพิ่นย่าน
อืม
เพิ่นย่านบ่ซื้อเลขบ้านบ่เพิ่นก็เลยมาเตือน
จักละเออ แต่ก็บ่ได้คิดว่านั่นนี่แต่ว่าเห็นไฟสถิตนี่เมื่อคืนนี่นอนดูนอนอยู่นี่นอนดูคือกับมือขึ้นแรกก็สามสี่ขึ้นน่ะมันจะเป็นขึ้นเลย
คาราบาว
อืม
อืม
เป็นเคิมเคิม
เป็น เป็นไฟมาเลยนี่แหละเป็นไฟภาพพีภาพพีภาพพีมันแหละ
ยายลูกนางเบิงเลย
ลูกนางเบิงเลย
เอาเว่าความจริงบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันนี่นี่
เรื่องจริง
นางเบิงเลยนี่
เฮียนออกแสง
บัดนี้ได้แยก
บ้านออกแสง
แยกว่าทางนี้แต่อันแยกเข้าแยกเบิ้งสิมันกับพริบไปจังซี่คันนั่งเบิ้งมันกับพริบมั่งสิ
อืมแปดสี่มู่ใดยาย
อืม งูเก่า
มู่เก้านะคะ แต่นนทิยาจะเขียนว่าทับเก้านะคะ หนึ่งแปดสี่หมู่เก้านะคะบ้านบ้านเกเดือนที่ว่าเพิ่นขึ้นบ้านใหม่วันที่สองนะคะตกมากลางคืนคุณยายหน่อยว่าบ้านออกแสงนะคะ แต่ว่าเลขเกเดือนเลขข้างล่างงวดที่ผ่านมาเพิ่นใหายหกนะคะงวดนี้เพิ่นใหายสี่วิ่งสี่ลางนะคะเพิ่นจับคู่ให้ก็จะมีสี่หนึ่งสี่สองสี่แปดนะคะใกล้ๆมือแล้วนนทิยาจะมาตามโค้งสุดท้ายนะคะเด้อ ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีเลขบ้านนะคะเลขบ้านหนึ่งแปดสี่นะคะ หมู่เก้าแล้วก็เลขวิ่งลางคือสี่ลางนะคะ สี่หนึ่งสี่สองสี่แปดเพิ่นเน้นที่สี่สองนะคะเขาก็เข้ามาติดตามน้ำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ เพิ่นจะให้เลขต้องงวดเพิ่นจะให้ต้องงวดเราจะให้อีกที่คือโค้งสุดท้ายมันบ่เลย
แม่น
นะคะ
จะใส่มานั่ง
พี่เพิ่นก็ยืนยันแล้วว่าให้ต้องงวดแล้วโค้งสุดท้ายก็จะอีกรอบหนึ่งนะคะนะคะก็มีซ้ำนี่เด้อเนาะเนาะ
อืมนั่นแหละมีส่ำนั่นแหละ
เนี่ยเพิ่นก็ยืนยัน
คนละอันใกล้ๆมือคนละเพิ่นยังสิบอก
ใกล้ๆมือจังมาอีกเนาะ
เออ อีกมาเทื่อนึงแต่ว่านี่เราเฮ็ดได้แล้ว
ค่ะโอ้เพิ่นเฮ็ด
มามาสี่
มาสีลาง
แม่นเราเฮ็ดให้ทุกงวดนั่นล่ะ
อืม
งวดนั้นเราก็ให้สองแล้วว่าวิ่งสองงวดนั้นวิ่งหกงวดนี้วิ่งสี่งวด
อืม
ตาคุณได้ลาคุณตาขึ้นคุณ
นี้สิเข้าอีกบ่
จ้ะงวดงวดที่เพิ่นว่าวิ่งสองมันก็ออกเก้าสองเนาะ
กัน
แม่นเก้าสองกับศูนย์สองก็ออกสิบสองก็ออกมันเข้าทุกงวดของเรา
อืมแล้วงวดที่ผ่านมาว่าให้หกมันก็ออก
เออวันนี้เราเฮ็ด
ออกหกหนึ่ง
หวยออกปุ๊บเราก็สิเฮ็ดเลย
แสดงว่าเลขเราอยู่หลักสิบ
อืม
เออลักสิบตลอดของเรา
ตลอด
งวดงวดนี้เราว่าสี่เด้อ
สี่หนึ่งสี่สองสี่เป็นคือป้าว่าอะไรสี่ศูนย์สี่สองสี่หนึ่งสี่สองไปเลยฮอดสี่เก้า
นะคะ นะคะจด
พอดีมันมันตรงกับเลขเลขบ้านข่อยพอดีไง
ไว้แคปหน้าจอไว้แล้วเด้ อ
เอาเป็นเลขล่างอย่างเดียวตัวนี้พอดีเลขบ้านมันเอาเลขบนเลย
นนทิยาก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
แบบดูแบบ
อืม
อย่าลืมมาสี่เก้า
อืม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง